เก้าโมง <laughs> เก้าโมงเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ย เอาออกนมคืนแรกเนาะก็สิประมาณนี้แหละ แงกๆแงกๆบ่ยอมนอน ปกติสิสิกินก่อนนอนเด้ ยังยังบ่ได้กินบ่นอน
บ่ได้เอาออกนมเอาออกแต่เต้านม
เอาออกเต้า เอาออกเต้านม เอาออกเบิดแหล้วคันคันอยากออกก็ได้ ใส่กิ๊ก <laughs> เกลียดแม่ <laughs> ก้มหัว ดึงผมมาก้มหัวเลยจะเบิ่งเลย
โอ้โหโอ้ยมันบ่นอน
มันบ่นอนมันหัวยุบๆ
อย่าอย่า นอนโอ้ย
มาทำอย่าอัดหน้าดิลูก เอาออกลูก เพิ่นนอนทักๆที่ๆแล้วเฒ่าก่อนเมื่อคืนนี่ บ่ได้กินนมเนาะ อยากให้เพิ่นดูดหลอดนะพี่น้อง อยากเอาออกแต่
โอ้มัน
อยากเอาออกแต่หัวจุก ให้ดูดท่อกินใหญ่นะ
ขึ้นเดี๋ยว
สิสามปีแล้ว
มีคนมาลักเตาอยู่
บ่ออกไปได้โหลดมานะ
ไปโลด
ใช้เขียดเจ้านะเฮ้ย
นะ
ใช้เขียดเจ้านะ
ไปที่พ่อของกูแล้ว
เฮ้ย
อย่าลงไป อ้าวเจอสิปัด เดี๋ยวก่อน
หามาไล่ไก่ให้แม่นะฮะ
ปัดเอาลูกคอหักกันอยู่
พูนะ
เฮ็ดหยัง
ปัดเขาคือเก่า เขายังเนี่ยจนเรามันสิบูถิ่มซื่อ
จะเอาไว้ในใจ
ก็อยู่บนเก่าหั้นเนาะ จักปัดไหนๆฮอดบ่ได้ ขี้ฝุ่นยังเต็ม แอม เอาเอาเอามังกร อืมฮึ มันมีอยู่จ้ะ ขึ้นมาลูกขึ้นมา เพิ่นนอนเดึกเดึกเมื่อคืนนี่ จนสามทุ่มกว่าๆ เก้าโมงปลายเนาะจึงได้นอน อยากกินนมคือสิแม่น แต่บ่ยอมบ่ยอมดูดนะพี่น้อง บ่ยอมดูดท่อนะคะอยากให้มันดูดในกล่อง บ่อยากให้กินขวดอยากเอาออกเลยแต่ขวดนะ เพอเพิ่นก็สิสามปีแล้วเนาะ เดือนหน้านี่ก็สามปีเลย ที่สิบห้าเดือนมกรานี่ เดือนหนึ่งนี่ สามปี โดย แต่บ่ยอมบ่ยอมดูดท่อเฮ็ดจั่งใดก็บ่ดูด วานยังว่ากินข้าวนี่เนาะ ตอนเช้านะกินข้าวหลายคำเติบเป็นสิบ อิหยังดอก
ดอกไม้
อืมเก็บใส่ถุงยางให้แม่ติล่ะ ไปเอาถุงยางไปลูกไป เอาน้ำเพาะเลย ขึ้นมาขึ้นมาอย่าลงไปในทางนะ ไปหาเล่นแถวถอกแถวทาง
อะไรวะ
เก็บลงมาให้แม่ ตกเด้อเด้อ อืม หืม มาเด้อมาเด้อ โดย หมุนเข้าไปหลายแตนนะฮะ แตนเด้อแตนเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม
อ้าวแม่
อืม
ฉันแบบช่วยเลย นี่อ้าวว้าวนั่นนะ
หล่นใช่แล้ว
เหนื่อยแล้ว
ไปอยู่หูนำมาครับ เก็บ
นี่ ชิมบ่แม่
ใส่ถุงยางให้แม่
ชิม
นี่ไปไปถูช้าลูก
ชิม
โอ้ย
ชิม
โอ้ย
ชิม
โอ้ยคนขี้ดื้อ
ชิม
กัน
ไปดูด้วย ไป
น่าสงสารเพิ่นอยู่พี่น้องเมื่อคืน
ไปกินชานได้ดูมา
แต่ว่าพ่อแม่ต้องใจแข็งแหละ
บ้า
ปกติเพิ่นสินอน
แม่เด้อ
แปดโมงก็แม่นนอนแล้วนะสองทุ่มสองทุ่มนิดๆนี่
แม่ห้ามเอาแม่เด้อ ฮะ
นอน เมื่อคืนนี่ป๊าดโต จนสิเข้าสิบโมงเอาเก็บให้แม่นะแม่ลูก
ฮะ
เก็บให้แม่
ว่า
ที่ทักที่เถื่ออยู่เด้ที่คิดหอนๆอยู่
โอ้ รถ นี่ ที่รถนั่นไม่ดีบ่แม่
โดย
เอาแม่
โดย
ที่โดนไง
นี่
อืมที่โดน
เอ้ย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 
หลายดุมัน
ระวังล้มระวังล้ม
แม่
โดย
มันอยู่
อยู่ในไสอีกลูก
บ้าตัวเตี้ย จ้า จ้า
กองอะไรอีกได้
ต้นทุนเลย
ดีตาเด้อ
นี่
ใส่ถุง
น้ำเลยจ้า แม่
หือ
ดับเอาดอแม่
โดย
บ้ารับมือแล้ว
หือ โซโซ
นี่แม่
โดย
นี่นะ
หือ
ตัวน้อยใหญ่
หือ
ตัวใหญ่บ่
นี่นี่ทาง เสิงหัวบังคับมันน่ะ
ฮะ
เห็นบ่ เก็บเอา ตอนเช้านะอากาศเย็นอยู่ บัดสวยมา
วาย
ร้อนแดด คือมื้อนี้คือกันแล้วนี่เนี่ยน้ำหมอกตกแฮงอะลีหรอ
ว้า
ใช้ได้อยู่
ได้ ได้ สวยงาม
อ่ะๆๆใส่ถุงมันนี่ ปาขึ้นมันเบิดแหละ ปาขึ้นลูก เออนี่เอาต้นนี้มันนี่
แม่
ต้นทางหน้าเจ้านี่เด้ เห็นอยู่ นี่ต้นทางหน้าบักคำนี่
แม่
โดย
แม่แม่
เด้นี่ เห็นบ่ เออนั่นแหละ โอ้ย
แม่
เก่งเก่งเก่ง
ทำไปถึง
ห้ามบ่เทิน
อืม อืม
นี่
โอ๊ย
คอยนี่ที่จะหน่อยล้ม
แม่ แม่นั่นมึง
ดู แม่สิหาเก็บขยะ
แม่นั่นเลยวะ
เน่นี่น่ะนี่นี่
ว่านะ
ฮะ
ต้นทุน
มันทูนนี่นี่เอานี่เนี่ยเต็ม
แม่
ดู
นี่
ดู
เอาแม่
มาเอาพี่ก่อน
แม่
หึ
ตัวนี้ทำเอาตอน
ดู
อะไรชุนบ่
หึ
แม่
หึ
ชุน
อืม เนี่ยฮะ หำ บังกร
อืม
นี่นี่นะบักลาย
อะไร
นี่นะ นี่อยู่ ไปไปเบิ่งทีมพาไปเบิ่ง
เอาเอาแล้วตอน
หำมาแล้วก่อน
เมื่อไหร่
หัว
ได้แท้
ลายแท้
เอามาโจ้
Oh my god
ตัวใหญ่ที่นำ
งามบ่ โอ้ ดึงแฮงแท้ โอ้ my god กอเอ้ยกอไก่ อ่านกอไก่ดู
มันแต่ชุนหมดอะ
ก็เห็ดปากมันใหญ่ๆดี มีแต่ใบกะเพราเต็มอยู่พี่น้อง
เต็มอาบูบูเนาะแม่
ฮะ
บูบู เนาะ
โดย
แม่ตัวนี้เอา
เอา
ฮะ
หึ
เอาที่แปดบู
อืม
ตัวน้อยๆ
อืม นี่ยังสามดอกมันเห็นบ่ เห็นอยู่
อืม
เก็บมา
เอาไปตุทะ
อืม ดูสาวอยู่เสือ
ที่บ้านบ้าน
อยู่วัดบ่
อืมอยู่บ้าน
วัดใช่
แม่ไม่ได้
มันได้ไปเอาใส่ต่อ
ฮะ
เอาใส่ต่อ